อยู่บ้านเล็กนะ
เจอ มอง Mob
มง Mob ไปแล้ว
สู้ๆครับ ขอสักเจ็ดเครื่อง
เยอะมันมีแค่ห้าเครื่องไม่เหรอ
<laughs>
เฮ้ยมีโทเทมมีรูนนะดึงดึงหาทุ่มเป็นหาทุ่มเป็นหาเทมไฟด้วยนะ
ทำไม
เอาเพื่อนหาของว่ะนึกว่า Mob
อ้าว มองไม่เห็นตรงที่ล้มด้วยอะ เมื่อกี้เขาเดินมาแล้วเขาตรงไปที่บ้านใหญ่อะ อ้าว สุดยอดแทงหลัง ยาวๆฮะรอบนี้
โอ้โห โอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮ้แม่จ๋า
สุดยอดคุณมอง Mob สามเครื่องแล้ว อีกสองเครื่อง
แล้วทำไมฉันต้องจุกด้วยเนี่ยเธอ
ดีดีทำดีเธอทำดีฉันให้กำลังใจอยู่ตรงนี้
<laughs> อีกสองเครื่องอีกสองเครื่องทนหน่อย โอ้โหเอาโอ้โหสุดยอด
เอาเอาลมไม้ได้ไหมอะอุ้มแล้วอะทันปะ
ไม่ทัน
ฉันลืมฉันลืมว่ะ <laughs> ฉันลืมบอกเธอ ช้าอยู่นะเนี่ย
<laughs>
เก็บขวาน ไปเลย Mob มันซ้ำ Mob เอออืมนั่นแหละอุ้ยเทมไฟอยู่ตรงนี้
สุดยอด โอ้ยคุณ Mob มอง Mob อีกเครื่องเดียว
เออ
น้องแล้วทำไมเพื่อนฉันล้มอย่างรวดเร็ว
ฉันกันให้เธอไงเธอ
ฉัน ฉันยังไม่ได้ใช้ไม้ตรงนั้นเลย เธอก็
ผมเจอ
ฉันกลัว
วนๆไป
แล้ว
ฉันกลัวมันไปซ้ำเธออ่ะเธอก็เลยต้องแบบรอบนิดนึง
เธอจะกลัว
ฮะ
เธอจะกลัว
อะไรนะ
เธอจะปกป้องฉันทำไมนักหนา
<laughs>
ก็เธอเฟสสองแล้ว
ไม่เป็นไร
ฉันยังไม่ตกเฟสฉันก็เทรดได้อยู่
เขาไม่ เนนซี่
ไม่ได้นะต้องเล่นตรง safe zone นะ อุ้ยตามฉันป่ะ
อีกเครื่องเดียวครับ เครื่องของผมนี่สามสิบเปอร์เซ็นต์แล้วฮะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วครับ หกสิบแล้วฮะ อีกยี่สิบเปอร์เซ็นต์ฮะ คุณมอง Mob รอหน้าประตูเลยฮะ ผมปั่นแบบสามร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
หน้าประตู
อืม
รอหน้าประตูเลยฮะสามสองหนึ่ง
อือหืออยู่สักไกลเลย ประตู
<laughs>
ประตูอยู่ไกล
โอ้โหไม่ทัน แขวนเลย เปิดประตูฝั่งตรงข้ามเลยจ้า โอเคประตูอยู่นู่นโอเค
ประตูไหนอ่ะ
ฉันเข้า safe zone ไม่ทันป่ะแกถ้าเข้า safe zone ได้มันยังวนได้อยู่เพื่อนจุกอยู่นะดึงได้
อยู่กับผม อยู่กับผมอะ
กลับปะ Mob ต้อง คอยบล็อกเพื่อโดนตี
มันบล็อกไม่ได้ขวานอ่ะ
บังขวานนะ เมื่อกี้เมื่อกี้ฉันก็บังแล้วเออฮิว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 งั้นฮิวฮิวก่อนฮิวก่อน
ขวานมันบัง อืมบังไม่ได้ ขวานอ่ะ
อื้อหือ
จะได้ไปช่วยกัน
ต้องต้องรอขวานหมดถึงจะ บล็อกได้
เพื่อนก็ขยันปั่นอยู่เหมือนกันนะ
ฉันไม่ได้แตะเครื่องเลย
อยู่ไหนละทุกไหนละ
อยู่กับผม ผมพาลากไปไกลที่สุดเท่าที่จะไกลได้ โอ้โห
อุ้ยใกล้
นี่
มันก็ไกลมันก็ไกลเกินไป
ไป
<laughs> ตูด
ต้อง
ตูดผมเลยไม้มาครึ่งแผ่นแล้วอะยังตีโดนอีกอะ
ต้อง ต้องมาใกล้ๆประตูไม่งั้นมันช่วยยากอะตอนแขวน
<laughs>
เอาเข้าไม้ทันไหมอะ
ไม่ไม่ทันครับเขากระทืบมา
เอาถอนเสาเลย
ประตูเปิดสอง
เอา น้อง
ถอดได้ไหม
น้องไม่ถอน น้องแนนซี่อะ
แนนซี่ต้อง body block นะ แต่แนนซี่จะ
จะบอก
body block ให้เปล่า
โอ้โห เขาโดนเจอ
เก้าเก้าสอง
ตามแนนซี่ไปแล้วฮะ เขาไม่เฝ้าครับไม่เฝ้า
เข้านี่ประตูเนี่ย
ขอบคุณครับ
ประตูเนี่ย
เอาไม่วิ่งมาทางนี้
ประตูเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมฮิวแบบสามร้อยเลยฮะ
อ๋อ
อ๋อไม่ฮิวเร็ว
เดี๋ยวตามไป
เพื่อความมั่นใจ
เราไปช่วยแนนซี่ต่อ
ใช่ครับ ใช่ฮะ
แนนซี่อยู่ใกล้ประตู Mob ปะ
อืม แป๊บนึงนะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอ้โห
โอ้โหมันเอาไปไกลซะด้วยเราไม่หลุดด้วยไงประเด็น
ผมลากมาแล้วผมลาก เขาเก็บขวานฮะ
ปะ
ออกเลยฮะออกเลย
อุ้ย
ผมโอเค
เสียวหัว ขวัญหมดขวัญหมด